อ่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าสามเขาบอกว่าเขาไปกู้เงินจากธนาคารออมสินมาแล้วก็ลงในช่องเห็นไหมคะเราแยกเป็นรายรับทางด้านซ้ายรายจ่ายทางด้านขวาเห็นไหมคะนะคะรายรับเราก็จะแยกมาเป็นเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแล้วในตอนแรกคือรายรับจากการประกอบธุรกิจโดยตรงกับรายรับอื่นฉะนั้นรายรับเราก็ต้องแยกเป็นสองอันนะคะเป็นรายได้จากการประกอบธุรกิจโดยตรงอันนี้เขาทำธุรกิจอะไรคะซ่อมคอมพิวเตอร์ฉะนั้นรายได้หลักเขาคือรายได้จากค่าซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะและรายได้ที่เป็นรายได้อื่นเช่นอะไรเห็นไหมคะวันที่หนึ่งสิงหาคม นะคะเขาบอกว่าเขาไปกู้เงินธนาคารออมสินมา ได้เลยคะได้เงินมา สองแสน บาทฉะนั้น สองแสน บาทนี่ถามว่าเป็นรายได้หลักหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่ารายได้หลักเขาคือซ่อมคอมพิวเตอร์ฉะนั้น สองแสน บาทที่ได้จากธนาคารออมสินเนี่ยเรามาใส่ในช่องรายรับอื่นนะคะ สองแสน บาทนะคะ นะคะแล้ววันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าห้าสามจากเมื่อกี้ที่เราอ่านโจทย์เขาพอเขาได้เงินมาเขาทำอะไรคะเขาไปซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะอุปกรณ์ในการซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาบอกเขาไปซื้อมาทั้งหมด สามหมื่นหกพัน บาท ถามว่า สามหมื่นหกพัน บาทตัวเนี้ย มันมันใช้ครั้งเดียวแล้วหมดไปไหมไม่ใช่ สามหมื่นหกพัน บาทเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าอุปกรณ์ซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยเรากลับไปดูหน้านี้เห็นไหมคะเนี่ยเขาสามารถใช้ได้สามปีแน่ฉะนั้นอุปกรณ์ซ่อมคอมพิวเตอร์ตัวเนี้ย เราจะต้องมีการแบ่งให้เท่าๆกันในแต่ละปีถูกไหมคะเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแล้วนะคะแต่เรามาใส่ไว้ในช่องซื้อสินทรัพย์ก่อนนะคะ นะคะวันที่หนึ่งอ่ะเราลงรายการเราทวน วันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าสามไปกู้เงินจากธนาคารออมสินมา สองแสน บาทเรามาใส่ในช่องรายรับอื่น สองแสน บาทเพราะเราไปกู้เงินได้เงินมาและวันเดียวกันเราเอาเงินที่ได้มาเนี่ยเราไปซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ สามหมื่นหกพัน บาทเราก็มาใส่ไว้ในช่องซื้อเป็นอะไรคะเป็นการจ่ายเงินถูกไหมฉะนั้นเราต้องมาใส่ในการในช่องรายจ่ายช่องรายจ่ายนี่เราก็จะแยกย่อยไปตามวัตถุประสงค์ที่เราทำก็คือว่าอะไรที่เป็นรายจ่ายจากการประกอบธุรกิจเราก็มาใส่ ภายใต้หัวข้อของรายจ่ายที่ประกอบธุรกิจนะคะ ในกรณีนี้ในการเราซ่อมคอมพิวเตอร์รายจ่ายที่จะเกิดจากการประกอบธุรกิจจะมีอะไรบ้างนะคะอันแรกคือเราซื้อวัสดุในการซ่อมอันนี้เป็นรายจ่ายตรงที่จะที่เกิดจากการประกอบธุรกิจนะคะอันที่สอง ปรากฏว่าเขาไม่มีร้านเป็นของตัวเอง ร้านนี้เขาต้องเช่าใช่ไหมคะ จะเกิดค่าเช่าร้านขึ้นมา ฉะนั้นค่าเช่าก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่เกิดจากการประกอบธุรกิจโดยตรง ถูกไหมคะ อันที่สามในการประกอบธุรกิจเนี่ย ทางด้านของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ ฉะนั้นค่าไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในร้านเนี่ยถือว่าเป็นค่าไฟฟ้าที่ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจโดยตรง นะคะ มันอาจจะมีรายจ่ายอื่นๆอีกที่เกิดจากการประกอบธุรกิจโดยตรงนะคะ เช่นเขาอาจจะมีค่าพาหนะในการไปซื้อของ นะคะ ในการซื้อวัสดุ ในการซื้อ อ่าพวกเครื่องมือเครื่องใช้ ฉะนั้นค่าพาหนะอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นในการประกอบธุรกิจนะคะ แล้วก็มันจะมีรายจ่ายอื่นๆอีก ซึ่งไม่ได้ประกอบ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆเริ่มต้นนะคะ เราจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราแยกมาเป็นวันช่องแรกนะคะ จะเป็นวันเดือนปีที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา ช่องที่สองจะเป็นรายการ รายการก็คือจะบันทึกข้อมูลไปว่า ธุรกิจอันนี้เราทำอะไรนะคะ หลังจากนั้น เรามีวันที่มีรายการและใช้ร่วมกันละ เราจะแยกเป็นรายรับกับรายจ่าย รายรับเราก็ถือหลักง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่เราได้รับเงินมาเราใส่รายรับนะคะ อะไรที่เราจ่ายเงินไปเราใส่ใส่ช่องรายจ่ายนะคะ แต่ตอนนี้รายรับก็มาดูในช่องของรายรับก่อน รายรับก็จะต้องแยกออกเป็นสองประเภทก็คือรายรับที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ นะคะ อันที่สองก็คือรายรับอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจนะคะ ตอนนี้เรามาดูช่องรายจ่าย นะคะ ช่องรายจ่ายเนี่ย ปรากฏว่าถ้าเผื่อว่าเราเรามีสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับว่าเราซื้อสินทรัพย์มาและสินทรัพย์อันนั้นน่ะสามารถใช้ได้หลายงวด บัญชีหรือว่าหรือเราเรียกว่าได้หลายปี ฉะนั้นสินทรัพย์ที่เราซื้อมาตัวนั้นน่ะมันจะต้องลงในช่องซื้อสินทรัพย์ เพราะว่าเราจะไม่ลงในช่องค่าใช้จ่าย เพราะว่าซื้อสินทรัพย์ตัวนี้เราต้องมาเฉลี่ยให้เป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละงวดเท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลยอะงวดที่ไหนที่เราซื้อมาเนี่ยงวดนั้นจะขาดทุนมากเลย ซึ่งมันไม่ยุติธรรม เราควรจะเกลี่ยให้เท่าๆกัน จะได้รู้แน่ๆว่าไอ้งวดนั้นน่ะกำไรหรือขาดทุนที่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นเราเน้นว่าตัวซื้อสินทรัพย์เรามาใส่ช่องซื้อสินทรัพย์ก่อน แล้วเราค่อยมาเฉลี่ยให้ทีหลังนะคะ ส่วนตัวค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจนะคะ เราก็คิดว่าอะไรก็ตามที่เราจ่ายเงินไป และเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจนั้นโดยตรงอ่ะ เรามาใส่ในช่องของค่าใช้จ่ายในการประกอบธุรกิจนะคะ อย่างในกรณีนี้เราแยกว่าเราบอกว่าเราเป็นร้านคอมพิวเตอร์ ร้านคอมพิวเตอร์รับซ่อมคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรงนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายโดยตรงในการประกอบธุรกิจ เช่นเราบอกวัสดุใช้ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ อ่ะ หนึ่งตัวละเป็นรายจ่ายในการประกอบธุรกิจ มีอะไรอีกนะ มีค่าไฟฟ้า นะคะ ค่าไฟฟ้า มีอะไรอีก อ๋อ มีค่าเช่าร้าน อ่ะ ค่าเช่าร้าน แล้วมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ เช่น เราอาจจะมีค่ารถนะคะ ค่าแรงนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ แล้วก็ ในเมื่อรายรับมีรายรับอื่นๆ รายจ่ายก็เหมือนกันค่ะ รายจ่ายที่ไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรง แล้วก็มาใส่ในช่องรายจ่ายอื่นๆ ตอนนี้เราเข้าใจถึงหัวข้อละ นะคะ เราก็มาดูนะคะ เราย้อนกลับไปดูนิดนึง เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เมื่อกี้เราคุยถึงว่าเราจะมาใส่ช่องไหนนะคะ อ่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าห้าสาม เราบอกว่าเรากู้เงินจากธนาคารออมสินมา เรากู้เงินเราได้เงินมาถูกไหมคะ ฉะนั้นได้เงินเราใส่ช่องไหน เราใส่ช่องรายรับ พอเราได้รับเงินมา ถามว่ากู้เงินมานี่มันเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรงไหม เออ มันไม่เกี่ยว แต่มันเป็นรายได้ที่เรากู้เงินมา ฉะนั้นเราในเมื่อไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรง เรามาใส่ในช่องรายรับอื่นๆ สองแสน บาทนะคะ แล้วก็บันทึกวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าห้าสาม กู้เงินจากธนาคารออมสินมา สองแสน บาท สองแสน บาทใส่ในช่องไหน ใส่ในช่องรายรับอื่น เพราะไม่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโดยตรง นะคะ แล้ววันที่หนึ่งสิงหาคมเหมือนกัน เราได้เงินกู้มาเราทำอะไรบ้าง เราบอกเราไปซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมคอมพิวเตอร์ เราก็ใส่บรรทัดถัดมานะคะ เห็นไหมคะ วันที่หนึ่งมีสองรายการ แล้วก็ใส่สองรายการ แต่ใส่คนละบรรทัดนะคะ แยก เพราะเวลาเราเราดูข้อมูลเราจะได้ดูง่าย วันที่หนึ่งสิงหาคมเหมือนกัน ช่องถัด ช่องบรรทัดที่สอง ซื้ออุปกรณ์ในการซ่อม ซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมก็คือเป็นรายจ่าย เป็นรายจ่ายยอดทั้งหมดเท่าไหร่ สามหมื่นหกพัน บาท แต่เราบอกแล้วว่าซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมนะคะ มันมีอายุใช้งานได้เกิน รอบนะคะ ได้เกินหนึ่งปีหรือได้หลายๆครั้ง ฉะนั้นเรามาใส่ในช่องของซื้อสินทรัพย์นะคะ อ่ะ เหตุการณ์ต่อมาวันที่สามสิงหาคม สองห้าห้าสาม อ่ะ เงินเราเหลือนี่ เราทำยังไง เรานำเงินน่ะที่เหลือ หนึ่งแสน บาทเนี่ยไปฝากธนาคาร เมื่อกี้เราได้เงินมาเราใส่ช่องรายรับ พอเรานำเงินไปฝากธนาคารเป็นการทำไมคะ จ่ายเงินออกไป การจ่ายเงินออกไปจะถามว่าเกี่ยวกับธุรกิจโดยตรงไหม ไม่เกี่ยว ฉะนั้นเรามาใส่ในช่องรายจ่ายอื่นนะคะ วันถัดมาค่ะ วันที่เก้าสิงหาคม สองห้าห้าสาม อ่ะ เราเมื่อกี้เราซื้ออุปกรณ์แล้ว แต่เรายังไม่มีวัสดุในการซ่อม วัสดุในการซ่อมเช่นอะไรบ้าง เราอาจจะซื้อตัว ไอ ซี มา อาจจะซื้อสายไฟมานะคะ หรืออาจจะซื้อน็อตซื้ออะไรมาที่เกี่ยวกับในการซ่อม เราเรียกว่าวัสดุนะคะ เราก็ลงในช่องรายการในช่องวันที่ เก้า สิงหาคม สองห้า ห้าห้าสาม ในช่องรายการเราบอกแล้วว่าเราซื้อวัสดุในการซ่อมใช่ไหมคะ การซื้อเป็นการจ่าย ฉะนั้นเราไปใส่ในช่องจ่ายนะคะ ถามว่าในช่องจ่ายเรามีไหม เราตั้งไว้ยังหัวข้อวัสดุใช้ในการซ่อมมีแล้ว พอมีแล้วเราก็ไปใส่ในช่องวัสดุในการซ่อมให้บรรทัดมันตรงกันเลย เวลาเราอ่านเราอ่านทางทางขวาให้มันตรงกันเลยเห็นไหมคะ เป็นวัสดุในการซ่อม ห้าพัน บาท